มาแก่แล้วมึงวะเอาแบงค้ให้เหรอได้เอาคานให้เลยเหรอเอาคนแรกเลยเฮ้ยอะไรน้อยเดียวเหรอหลายน้อยด้ยอ๋อน้ำนี่ผู้หญิงอาทีเดียวคล้อไปละไม่ทีเดียวเยมึงแน่นอน เอาเร็วน้อยขึ้นไปดาัน <It> ี้นอูกอี่าลกอน้อยลอดาม่วลูกอีนดาโจชโจด้าเดิดโอ้ยอ้เจ้อ้เี้ยเอาแล้วเลยมูลนย่อ้าวเฉพาะคนที่อยู่คนละบ้านนะขึ้นไปแต่บ้านเดียวคนไม่เป็นไร ไปคอยส่งลูกของไอ้ข้าวในบ้านเดียวกันเดียวคอยเนื้อที่ลังขายวัีข้าหูเลยพิยุไก่ี้พูกาดกกาดผัดผาดาดกาดผัดก่ผัาผักาดผัดนู่นัดผัดผัดนัดผัดผัดผัดัดผัดผัดผักผัดัีผัดผััดผัดผัดผัด่ัดผัดผมัดผัดผัดผัดาัดอัดผัช่ เขาช่วยอ่ะเปลี่ยนกันได้าคอแล้วม่เหาแล้วอะอย่างั้นขี้ยากระ้าที่อยู่สพิ้ยากร้าโอโหสิี้ยากว่าียาว่าจะหมอ้ยสามนกรรมยกรรมอโหสิกรรมครับ เม่้ได้ตั้งใจก็ดีไม่ได้ตั้งใจก็ดีผ่าาไฟขอโหสิกรรมรัวคสมแล้มาเจาเก่หหน่อยเดียวหน่อยเดียวมันมันเป็นน้องไม่เป็นไหน่อยเดียวหน่อยเดียว้วมือแบมือหน่อย

้าวผู้แข็งต้องเรอจ๊ะไไล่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 ตามอายุตามอายุเอาผู้ค่อยๆักตามอายุงโอ้ตามอายุเลยอตามอายุสูงอ้ไค่อยประมาณก่อนไม่ได้ออกไปเอาเด็กไเลยได้ผูแขงีการพยายามแต่ได้หมลเด็กอย่างี้